มีคำถามจากเพื่อนนะครับทำตั้งช่องตัวเองครับ ปรากฏว่าใส่ภาพ เปลี่ยนชื่อช่องเขาก็งงนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่ได้ยากนะครับ กดเข้ามาใน YouTube เลยครับ เข้ามาหน้าแรกก็จะเจอคำว่าคุณนี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาคำว่าดูช่องนี้นะครับ เราจะเห็นรูปดินสอนะครับ ทีนี้คุณก็เลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ข้างบนชื่อช่อง Handle มันจะมีดินสอหมดนะครับ แม้กระทั่งรูปภาพมันจะมีหมด ก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ชื่อช่อง บางท่านก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงไปก็อยากจะเปลี่ยนก็กดคำว่าชื่อนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนได้เลยครับ บุญนำผลาส่ง ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชื่อได้แล้วครับ เวลาเราจะไปคุยกับใครก็ชื่อจริงนามสกุลจริงของเราก็จะไม่ไปแล้วนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ Handle มันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษซึ่ง user คือผู้ใช้งานนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนในที่นี้ผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ คำอธิบายช่องคุณทำมาเพื่ออะไร ความเป็นส่วนตัวหรือว่าเป็นสาธารณะนะครับ นี่นะครับคือการ ตั้งช่องนะครับ แบบง่ายๆ ซึ่งบางท่านแม้จะได้ตั้งมาแล้ว แต่บางทีก็ลืมนะครับ URL ช่อง ก็ประมาณนี้นะครับ การ
เดี๋ยวใส่รูปทีเนี้ย
ใส่รูป
มันยังไม่มีรูปเนี่ยนะ
เจ้าของบอกยังไม่มีรูป เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะครับ เราจะไม่ให้ใครเห็นนะครับ ถ้าเรากดไปมันก็ข้างล่างจะเขียนว่าถ่ายรูปหรือเลือกจากแกลเลอรี่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ